คนแรกใครครับคนแรกเชิญครับ
เอาเลยครับมาครับแฉเตตะวันนะครับใครครับ
นี่
เหน่งหมอเหน่ง
การที่จะให้ผมเผาพี่เตเนี่ยมันมีหลายเรื่องมากผมจะพูดในเรื่องที่สามารถพูดได้แล้วกันอ่ะพี่เตอ่ะเคยเลี้ยงข้าวผีมาแล้ว มันเกิดขึ้นตอนที่ผมอยู่มหาลัยแล้วก็เป็นรุ่นน้องคทากรของพี่เตเนี่ยเราซ้อมคทากรกันมันจะมีข้าวแบบกองกลางใช่ไหมพี่เตก็ตักข้าวแล้วก็ไปวางไว้มุมสนามอัญเชิญใครสักคนหนึ่งมา กินข้าวนี้เจ้าตัวเองอาจจะลืมไปแล้วแต่ว่าผมจะมาเตือนความจำว่าพี่เคยทำสิ่งนี้ครับสวัสดีครับ
คนแรกจบไปแล้วคือคุณเนี่ยโดนเมาส์อ่ะเลี้ยงข้าวผีคนที่สองเขาจะมาเมาส์อะไรคุณต่ออ่ะดูนะครับ
โอ้โหคมมากนี่
สวัสดีครับอาร์มนะครับผมรู้หรือไรเฮ้ยรู้หรือไม่นะครับผมว่าเตตะวันนะครับเขาจะไม่ยอมเสียเงินค่าน้ำเปล่าในร้านอาหารเลยนะครับเขาจะไม่สั่งน้ำเปล่าในร้านอาหารเลยเพราะเขารู้สึกว่ามันแพงนะครับมันแพงกว่าร้านปกติทั่วไปนะครับเขาจะไม่สั่งน้ำเปล่าในร้านนะฮะเขาจะอดทนไม่กินน้ำแล้วเขาจะออกไปซื้อในเซเว่นอะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ยนะฮะเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยประหยัดแบบแปลกๆสักทีอะไรเงี้ยอะไรที่มันควรเสียก็มันต้องเสียจำเป็นต้องเสียก็เสียไปแต่ว่าเรื่องที่ควรประหยัดอะเพลาๆลงหน่อย gadget ไอทีอะเบาๆบ้างไม่ต้องซื้อเยอะนะฮะ
เจ๊
น้ำเปล่าประหยัดแต่ซื้อของพวก gadget เยอะ
ไม่สั่งน้ำเปล่าเลยเหรอเต้
จริง
เพราะอะไรวะ
ก็รู้สึกมันแพงอะไรตามร้านอ่ะ
20 บาท
มันจะ20 บาท
คือคุณไปคิดถึงต้นทุนไง
ใช่เราถ้าเราซื้อเองก็7 บาท
ถ้าติดคอลูกถ้าติดคอ
ซดน้ำแกงเหรอ
นี่คือคนที่สองจบไปแล้ว เดี๋ยวคนที่สามจะมาเมาส์คุณต่อยังไม่หมดแค่นี้ครับคนที่สามมาครับ
ความลับของเตตะวันนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ขี้งกมากขี้งกแบบไม่ใช้เงินเลยตอนนี้เนี่ยเป็นคนที่ใช้เงินเก่งมากช้อปปิ้งทุกอย่างเข้าร้านแบรนด์เนมเนี่ยปกติเนี่ยเขาซื้อรองเท้าแค่คู่เดียวเขาซื้อ2คู่เธอ2คู่เนี่ย6หลักแล้วกันเอางี้แล้วทุกคนก็ไปคิดต่อเองละว่าเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหนนะตอนนี้อันนี้ความลับของเขา
โอ้โหชัดเลย
อันนี้เป็นการ confirm สิ่งที่เราคุยกันมาเลยคุณออฟจุมพลออกมาเฉลยแล้วช้อปปิ้งรองเท้า2คู่เป็นแสน
จริงเหรอเต
ไม่เพราะคนมันไม่เคยไง
นานๆ
มันใจแตกใช่ไหมมันใจแตก
ใจแตกเหมือน feel ใจแตกจริงๆก็คือบางทีพอเหมือนพอเลือกไม่ได้ก็เอาหมดเลยอะไรเงี้ย
หมดกี่บาทเนาะวันนั้นที่แบบว่าช็อปไปเยอะหมดกี่บาท
ถ้าในอาทิตย์อะก็เหมือนเป็นล้านก่อนล้านก่อน วันนั้นวันหนึ่งแต่ไม่เคยช็อปมันเหมือนฉันเอาที่เราไม่เคยจ่ายมาเลย
ลองดูครั้ง
แต่ทั้งอาทิตย์อะแต่ว่าวันนั้นวันที่ไปกับน้องการมีวันหนึ่งก็คือ400,000 กว่าแล้วก็
หรอเดียว
ไม่แต่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอะในการช้อปปิ้งเองเนี่ยการเป็นนักแสดงไอชุดแต่ละชุดที่ไปซื้อมาเนี่ยมันก็ใช้ออกงานใช้ถ่ายรายการใช้อะไรด้วยมันก็เป็นการดูแลตัวเองด้วยถูกต้องไหมไม่ได้แบบใช้เงินโดยแบบสิ้นเปลืองแล้วก็โดยไร้เหตุผล
ถูกต้องครับ
แล้วเขาก็ยังเหลืออีกเยอะ
เขาซื้อมาทำงาน
แต่ไม่ค่อยซื้อแล้วใช่ไหมไม่ค่อยซื้อ
อสรมิตรอสรมิตร อสรมิตร อสรมิตร